ล่าสุดก็มีภาพการจัดส่ง MG4 Electric กว่า 1,000 คันไปลุยตลาดยุโรปกันแล้วนะครับ และเว็บไซต์ของทาง MG ยุโรปเองก็มีการขึ้นข้อมูลของรถให้อ่านกันแล้วด้วย คุณผู้ชมครับ นี่คือ All New MG4 Electric รถยนต์แฮชแบ็กขุมพลังไฟฟ้าล้วนหรือ BEV คันล่าสุดจากค่าย MG ที่ส่งเข้าไปเปิดตัวและเปิดขายกันที่ยุโรปในช่วงประมาณปลายปี 2022 นี้นะครับ MG Electric ก็คือตัวเดียวกับ MG MULAN ที่ทำตลาดในประเทศจีนนั่นเอง มากับตัวถังโฉบเฉี่ยวดุดันสไตล์แฮชแบ็ก5ประตู MG4 Electric หรือว่า MG MULAN เป็นรถยนต์ขุมพลังไฟฟ้าล้วนรุ่นแรกของค่าย MG ที่ใช้แพลตฟอร์มแบบ Modular MSP ตัวนี้เป็นสถาปัตยกรรมไฟฟ้าตัวใหม่ของ SAIC Motor ที่เป็นบริษัทแม่ของทาง MG เขานะครับ เป็นตัวสถาปัตยกรรมที่ยืดหยุ่นได้ มีการกระจายน้ำหนักแบบ 50-50 ให้ความสมดุลในการขับขี่ แพลตฟอร์มนี้สามารถนำไปผลิตเป็นรถยนต์ไฟฟ้าได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กเป็นซีดาน SUV แล้วก็รถตู้นะครับ โดยที่มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,650 ถึง 3,100 มิลลิเมตรนั่นเอง มาดูที่ MG4 Electric กันนะครับ มิติตัวรถจะมากับความยาว 4,287 มิลลิเมตร กว้าง 1,836 มิลลิเมตร สูง 1,516 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้อเขาอยู่ที่ 2,705 มิลลิเมตร MG4 Electric มากับแบตเตอรี่ One Pack ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยทาง SAIC Motor เอง เป็นแบตเตอรี่ที่มีความบางเพียง 110 มิลลิเมตร มีความยาว 1,690 มิลลิเมตร และกว้าง 1,300 มิลลิเมตร ซึ่ง MG ระบุว่าเป็นแบตเตอรี่ขนาดบางที่สุดเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าในพิกัดเดียวกันเลยทีเดียว ในแบตเตอรี่ขนาด 51 กิโลวัตต์อาวจะวิ่งได้ไกลสุดประมาณ 350 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐานของ WLTP มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่วางอยู่ที่ล้อหลังให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้า หรือว่า 125 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นที่มีความจุ 64 กิโลวัตต์อาวตัวนี้จะวิ่งได้ไกลสุด 452 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐานของ WLTP เช่นเดียวกัน มากับมอเตอร์วางที่ล้อหลังให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า หรือว่า 150 กิโลวัตต์ สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาน้อยกว่า 8 วินาทีนะครับ ความน่าสนใจของแบตเตอรี่แบบ One Pack ก็คือมันสามารถนำไปปรับใช้กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ที่พัฒนาขึ้นโดยแพลตฟอร์มเดียวกันก็คือเจ้า Modular MSP นั่นเองนะครับ โดยพัฒนาให้มีการรองรับความจุตั้งแต่ 40 กิโลวัตต์อาวไปจนถึง 150 กิโลวัตต์อาวและยังมีความยืดหยุ่นสูงรองรับเทคโนโลยีสลับแบตเตอรี่หรือว่า BaaS หรือว่า Battery as a Service นั่นเองนะครับ เหมือนกับที่ค่าย NIO ทำไปแล้วนั่นเอง ซึ่งเราก็เคยทำคลิปนำเสนอไปแล้ว คุณผู้ชมสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในคลิปที่เราลิงก์ไว้ให้ นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดแรงดันไฟฟ้าตั้งแต่ 400 ถึง 800 โวลต์เพื่อการชาร์จที่รวดเร็วมากขึ้น ล่าสุดก็มีภาพการจัดส่ง MG4 Electric กว่า 1,000 คันไปลุยตลาดยุโรปกันแล้วนะครับ และเว็บไซต์ของทาง MG ยุโรปเองก็มีการขึ้นข้อมูลของรถให้อ่านกันแล้วด้วย นอกจากนี้สื่อรถยนต์ของจีนยังระบุเพิ่มเติมว่าทาง MG จะส่ง MG4 Electric ทำตลาดต่อในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ตะวันออกกลาง เม็กซิโก รวมถึงอเมริกาใต้และก็ประเทศอื่นๆ ภายในปีหน้า แสดงว่าปีหน้าคนไทยก็มีโอกาสได้เจอตัวเป็นของเจ้า MG4 Electric ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยด้วยชื่ออะไรนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ